ได้อ่านหรือยังเนี่ย ทำไมวันนี้ไม่มีรหัส
กำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่ทำนี้ มันถูกต้องแล้วหรือ ทำไมเล่า การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่ง มันเป็นความผิดด้วยหรือ
คุณจะทำอะไรของคุณ
ถ้าคุณไม่อยากเจอผมจริงๆจะทิ้งข้อความเอาไว้ไม่จบสิ้นทำไม ทำไมไม่หนีไปเลย
ก็ ก็คุณไม่ยอมหยุดผมก็เลย
ไม่จริงใจคุณนั่นแหละที่ไม่ยอม ทุกเล่มที่คุณเลือกใช้เป็นนิยายรัก ข้อความที่เลือกขีดเส้นใต้เป็นการตัดทอนประโยคฝืนที่เป็นข้อความปฏิเสธ ทั้งๆที่ถ้าอ่านจากบริบทของนิยาย มันก็เป็นฉากรักแท้ๆ เลิกฝืนเถอะนะรัน มายอมรับใจตัวเองกัน
คุณอย่าคิดเองเออเอง ผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณทั้งนั้น